เด็กหญิงชลิดาเสาเกิดน้องออมสินนะคะวัย สิบ ขวบนะคะเรียนอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนวัดเขาวังที่ราชบุรีค่ะช่วงนี้น้องปิดเทอมค่ะก็ทำกระเป๋าผ้าแล้วก็วาดลายเจ้าหมูเด้งลงไป นี่คือรายได้เสริมช่วยคุณแม่ของน้องค่ะเนื่องจากว่าน้องออมสินเคยประสบอุบัติเหตุพลุระเบิดใส่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นแผลมาตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด แล้วนะคะปัจจุบันก็ยังคงต้องรักษาบางครั้งค่ารักษาพยาบาลกว่า สองหมื่น บาทค่ะน้องออมสินบอกว่าที่ตัดสินใจวาดกระเป๋าผ้าลายหมูเด้งเพราะว่ากำลังดังช่วงปิดเทอมวาดได้ประมาณ ห้า ใบขายใบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทตอนนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาพอสมควรค่ะ
หนูอยากเอาตังค์มาจ่ายค่าบ้านให้แม่ค่ะ
อืม เราทำไมถึงเราเลือกหมูเด้งเป็นเป็นเป็นตัวแรกที่เราคิดจะวาดอะ
ตอนนี้กำลังดังค่ะ
โอ้กำลังดังใช่ไหมคะ
แล้วได้กี่ตัวแล้วเนี่ยว่า
ก็น่าจะได้เยอะอยู่ค่ะ
เหรอ
อืมวันหนึ่งเราวาดได้ประมาณกี่ตัวลูก ถ้าคิดเป็นวันนะช่วงช่วงปิดเทอมตอนเนี้ย
น่าจะห้าตัวได้ค่ะ
ห้าตัวเนาะ
อ๋อ วันละห้าตัว แล้วเราไปขาย อะ กระเป๋าเนี่ยขายยังไง
อืม
ขายร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ฉันว่าคนไทยน่าจะชอบสัตว์ที่มันตัวเล็กแต่ว่าตัวอ้วนๆกลมๆนะคะเพราะว่านอกเหนือจากหมูเด้งแล้วเนี่ยก็ยังมีหนูยักษ์คาปิบาร่าค่ะคุณจิรชตาฉันออกเสียงถูกไหมคาปิบาร่า
ค่ะ ถูก ๆ ๆ
นะที่น้องออมสินเนี่ยวาดแล้วก็เป็นรายได้ในช่วงปิดเทอมเป็นค่ารักษาพยาบาลด้วยเพราะอย่างที่บอกก็คือน้องเนี่ยมีแผนต้องรักษายาวอยู่พอสมควรมีนาเมษาปีหน้าก็ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ค่ะ